วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม น้อยคนนักที่จะรู้ประวัติที่แท้จริงของโบราณสถานล้านนาเก่าแก่แห่งนี้ ซึ่งมีอายุนับ 700 ปี แต่ในปัจจุบันวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม เป็นสถานที่ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของพุทธนิคม เป็นวัดสายป่า ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองเชียงใหม่ และตั้งอยู่บริเวณเชิงดอยสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พระยามังรายทรงสร้างวัดเวฬุกัฏฐารามในปีพุทธศักราช 1839 และต่อมาเมื่อถึงสมัยพระเจ้ากือนาธรรมาธิราช ทรงบูรณะวัดเวฬุกัฏฐาราม และตั้งชื่อว่าวัดอุโมงค์เถรจันทร์ ซึ่งสร้างอุโมงค์ไว้ทางทิศเหนือของเจดีย์ เมื่อราชวงศ์มังรายล่มสลาย พระเจ้าสิโรรสได้บูรณะและนิมนต์พระภิกขุปัญญานันทะมาเป็นประธานในสมัยนั้น พระภิกขุปัญญานันทะ ทรงตั้งชื่อเรียกสถานที่ป่าผืนใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยวัดร้างโบราณว่า สวนพุทธธรรม เพื่อให้เป็นที่อยู่ของภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ผู้แสวงหาความสงบ เมื่อก่อนถึงทางเข้าอุโมงค์จะพบเสาหินขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกเสานั้นว่าเสาหินอโศกค่ะ เสาหินอโศกเป็นเสาหินจำลองสร้างเมื่อพุทธศักราช 2507 ซึ่งเป็นที่ระลึกถึงพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ครองราชอาณาจักรอันกว้างใหญ่สมัยอินเดีย เสานี้เป็นเครื่องหมายสำคัญ เมื่อพบเสานี้ที่ใด หมายถึงสถานที่นี้มีความสำคัญกับพระพุทธศาสนาค่ะ ภายในอุโมงค์ อุโมงค์จะมีทางเข้า 3 ทางซึ่งทะลุถึงกันหมด ภายในจะมีการประดิษฐานพระพุทธรูป ซึ่งจะเปิดให้ผู้ปฏิบัติธรรมและนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองค่ะ ภายในอุโมงค์จะมีเพดานโค้ง ซึ่งมีหลักฐานภาพจิตรกรรมที่ชำรุดทรุดโทรมไปมาก จนคิดว่าไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วในปัจจุบัน แต่ด้วยเทคนิคคัดลอกจิตรกรรมด้วยมือควบคู่กับคอมพิวเตอร์ จึงได้ตัวอย่างลายจิตรกรรมฝาผนังคือ 1. นกสลับดอกโบตั๋น 2. บัวสลับลายเมฆ และ 3. บัวสลับลายประจำยาม และพบว่ามีการใช้สีมากสองสีคือ สีแดงสด และสีเขียวค่ะ เจดีย์วัดอุโมงค์เป็นทรงระฆังกลมระยะแรกของล้านนา และได้รับอิทธิพลจากศิลปะพม่าแบบพุกาม ฐานใต้ทรงระฆัง ประดับรูปกลีบบัว เป็นบัวคว่ำและบัวหงายค่ะ สถานที่สำคัญอื่นๆในวัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม 1. ลานพระพุทธรูปกลางแจ้ง 2. ร่มโพธิ์ลานธรรมเขตอภัยทาน เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ที่มาแสวงหาความสงบทางจิตใจ และยังมีที่ซึ่งไว้ให้อาหารปลาและนก เป็นการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ก็จะทำให้ใจเกิดความสุขค่ะ 3. โรงภาพปริศนาธรรม ซึ่งจะมีภาพปริศนาธรรมมากมายอยู่ที่นั่น เป็นที่คล้ายโรงมหรสพทางวิญญาณ 4. หอสมุดธรรมโฆษและ 5. พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติค่ะ บรรยากาศของวัดอุโมงค์จะน่าอยู่และเงียบสงบมากค่ะ และนั่นก็ทำให้วัดอุโมงค์มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอย่างสม่ำเสมอ และในบริเวณรอบๆวัด จะมีป้ายพุทธศาสนสุภาษิตเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจอีกด้วยค่ะ